สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ตั้มแมนเวอร์ ในช่อง YouTube โฮโรตั้มแมนเวอร์ กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนสิงหาคม 2563 ดวงของท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และปัญหาที่จะเกิดขึ้น นะครับ วันนี้นะครับเราใช้ไพ่78 ดอ นะครับ Tarot of the 78 ดอ เรามาดูกันนะครับ คนที่เกิด วันเสาร์ นะครับ จะเป็นอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์ ใต้ภาพนะครับ เป็นค่าครู เราบอกก่อนนะครับ การดูดวงนี้ไม่ใช่ถึงที่สุด นะครับ เป็นแค่เข็มทิศชี้ทาง นะครับ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต นะครับ ถ้า โอเค ก็ถือว่าดีไป ถ้าไม่อย่างนั้นก็ดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกัน นะครับ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาท 089-963-8635 หรือ ID Line TUM ตั้ม4296 นะ มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทครับ เรา ก็มาเริ่มกันนะครับ กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ นะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ระวังเรื่องคดีความ นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของโจทก์หรือจำเลยนะครับ ถ้าน้อยสุดนะครับ ก็ไปจบที่โรงพัก นะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของ การไปเถียงกันที่ศาล ผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถ้า ไม่ได้บอกว่า หุ้นส่วนมีปัญหา นะครับ หรือ ขัดผลประโยชน์กัน นะครับ ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของรักสามเศร้า นะครับ เพราะว่ามันมี3คนพอดี เกิดขึ้น นะ เถียงกัน ไม่จบไม่สิ้นนะครับ เถียงกันในเรื่องของความรักเกิดขึ้น แต่ถ้าถามผมก็บอกว่าน่าจะมีปัญหาเรื่อง เอกสารละมั้งนะครับหรือหุ้นส่วน เกิดขึ้น ในเรื่องของการมีปัญหา นะ ถ้าถามว่า อย่างถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะทำอย่างไรนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ควรไปไหว้ศาลหลักเมือง นะครับ นำผลไม้3อย่าง5อย่างดอกดาวเรือง น้ำสี นะครับไปถวายขอพรกับท่าน นะครับแล้วมันจะดีเกิดขึ้น นะถ้าถามว่าเป็นเรื่องของการเงิน การเงินการทอง ไปไหว้ ท่านพ่อพญาครุฑเลยที่ตอกครุฑหรือ วัดโพธิ์ทอง ของหลวงพ่อวรานะครับ ให้อวยชัยอวยพรเรื่องของการเงินการทอง นะครับอย่างเคสนี้ผมแนะนำไปอย่าง มีคนมีปัญหาเรื่องการเงิน ถูกฟ้องเงี้ย จากล้านจาก 2-3 ล้านลดลงเหลือกึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่ง นะครับ ล้านหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไปได้นะ เขาก็บอกว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเงินเกิดขึ้น นะ นะครับ ภาพใบนี้ เป็นลักษณะของการเหงา การโดดเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว เกิดขึ้น นะครับถ้าถามเรื่องของชีวิตคู่ คงไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ เกิดขึ้น นะถ้าถามเรื่องการเงิน นะครับการเงินช่วงนี้ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมบ้าน การทำบ้านเกิดขึ้น เห็นไหมครับว่าบ้านมันเอียงอะนะครับบ้านมันเอียงมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องบ้าน นะครับ แต่มีจิ้งจกตุ๊กแกก็คือในเรื่องของการปรับ ตัวเองเปลี่ยนตัวเอง ให้ลองมา คิดบวก นะครับคิดบวกรักตัวเองรักลูกนะครับ แล้วมันจะดีเกิดขึ้น นะครับถ้าช่วงนี้นะครับมีปัญหา ก็ให้เข้าวัด นะครับถือศีลฟังธรรม บวช นะครับถ้าทำไม่ได้ก็ปฏิบัติที่บ้านนะครับถือศีลห้า นะครับปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้ เกิดขึ้นแล้วมันจะ ชีวิตมันก็จะดีขึ้น เกิดขึ้น เห็นไหมครับว่า ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการ เดินทางไปสวรรค์ นะครับแล้วก็เดวิลตกลง สู่อเวจี นะครับถ้าถามว่า ไพ่ใบนี้จะดีในช่วงไหนนะครับผมก็บอกว่า ช่วงกลางๆนะครับหลังจาก15ไปแล้ว สิงหา นะครับท่านจะดีเกิดขึ้นเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมันพบประตูสวรรค์มีคนช่วย มีคน อุปถัมภ์เกิดขึ้นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย นะครับ เขาก็บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการ ทำบุญ นะครับกรวดน้ำ นะครับ เขาบอกว่า สวดมนต์ทุกครั้งนะครับให้เรา กรวดน้ำให้กับเทวดาที่คุ้มครองตัวเรา นะครับแล้วสุดท้ายเจ้ากรรมนายเวร เกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวผลบุญตรงนี้ ก็จะส่งผล กลับมานะครับตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นทางสว่างอะนะครับ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ พูดถึงเรื่องของเจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่คอนโดเจ้าที่ที่พักอาศัย นะครับหรือห้องพัก เป็น7แน่นอนนะครับ ที่นั้นต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการไหว้กล่าวสักการะ อย่างเช่นถ้าเป็นคอนโดก็ควรที่จะต้องไหว้กลางห้อง ด้วยผลไม้3อย่าง5อย่าง นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นบ้านก็ไหว้กลางแจ้ง นะครับของ3อย่าง5อย่างเกิดขึ้น นะ แล้วมันจะดีและ และเขาจะให้คุณกับเจ้าของบ้านเจ้าของที่ เกิดขึ้นเห็นไหมครับว่าเป็นมังกร และฝันถึงเพชรนิลจินดาเทวดานางฟ้ามาให้ นะครับอาจจะฝันเป็นตัวเลข หรือถ้าไม่ฝันเป็นตัวเลขก็เอาเลขคอนโด เลขห้องเลขบ้านไปซื้อ มันอาจจะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการ ได้โชค ได้พรเกิดขึ้น นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง ต่างถิ่นต่างที่เกิดขึ้น นะครับ ก็ ไปไหว้ศาลเจ้าจีน ไหว้เจ้าแม่กวนอิม นะครับไหว้มังกร นะครับแล้วมันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลบวกนะครับ ผลบวกทางด้านการงาน ผลบวกทางด้านการเงินการใช้ชีวิต นะครับและมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เกิดขึ้น นะ ลูก นะครับ ถ้าคนมีครอบครัวแล้วนะครับลูก ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ นะครับลูกอิ่มหนำสำราญเลยนะครับลูกเรียนดี นะครับแต่ขี้เกียจอ่านหนังสือนิดหน่อย นะครับต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะต้องชี้ จำจี้จำชัยหรืออะไรประมาณนี้แต่เด็กก็เรียนเก่ง เกิดขึ้นเพราะว่าจะติดพวก เกมคอมพิวเตอร์ ติดพวกดูทีวีติดการบันเทิงอะไรประมาณนี้ แต่เรื่องของ เกรดการเรียนหรืออะไรประมาณนี้ ก็ไม่ทิ้งนะ ถ้าถามเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ผมก็บอกว่ายังชิวๆอยู่ ก็คือ เกณฑ์ในเรื่องของ การที่ริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ยังไม่ได้ริเริ่มหรอกนะครับ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของเก่า ได้อยู่นะครับ แล้วก็ ความสามารถก็ยังโอเคอยู่นะ มันเหมือน entertain เลยสบายๆนะครับ เปิดโทรทัศน์ดูแล้วก็หลับไปโอ้แล้วก็มีมันฝรั่งกินโอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะของกิน อยู่เพียบเลยนะครับก็ถือว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ ถือว่าดีเกิดขึ้น เพื่อนฝูงสังคม นะครับให้ระวัง ผู้หญิง ที่อายุเยอะกว่า นะครับทำให้เราคุ้นคิดหรือ เราคิดมากคิดมาย เกิดขึ้น นะ มันเหมือนทำนองว่า บางครั้งก็คงจะต้องปล่อย บางครั้งเราฟังเรื่องราวของเขามาเยอะ มามากนะครับ อย่างไรแล้วนะครับตัวเขาเองก็มีวิถี ตัวเอง ตัวเราก็มีวิถีตัวเรา มันเหมือนทำนองว่ามันเป็นลักษณะของการอึดอัดใจ หรือเกณฑ์ในเรื่องของ ถ้าคิดจะเปลี่ยนงาน ก็เปลี่ยนได้ นะครับ ถ้าถามว่าจะได้เดือนไหนนะครับ ก็บ่งบอกถึง อีก3เดือน กรกฎาสิงหากันยาประมาณตุลา นะครับตุลาจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้การอึดอัดใจการทุกข์ใจเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน นะแต่ถ้าถามผมก็บอกว่ายังทำที่เดิมได้ นะครับ มันเหมือนทำนองว่า อย่าไปใส่ใจ นะครับ แล้วมันจะดีเองเกิดขึ้น นะ เรื่องคู่ นะครับ เรื่องคู่ครองมันเป็นเรื่องของคนตาบอด นะครับคู่ครองก็คงจะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ หรือ อยู่กันตามหน้าที่นะครับหรืออาจจะแยกกันอยู่เกิดขึ้นนะเพราะว่าแต่เขาก็ ส่งเสีย ดีนะ เพราะว่า มันเป็นคนตาบอดอะ คนตาบอดก็ มีเซนส์ในเรื่องของการเดินทาง หรือ การ ไปไหนมาไหนถูกต้องอะไรอย่างนี้ หรือ คู่ครองของเจ้าของดวงชะตามีเกณฑ์ในเรื่องของการป่วย เกิดขึ้น นะครับ ป่วยเกี่ยวข้องกับเรื่องสายตา นะครับระวังเรื่องของการเป็นต้อ นะครับ เพราะว่ามีปัญหาเลยสายตาเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการมองไม่เห็น ต้องรีบรักษาเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ ดาวพุธนะครับในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการมองเห็น ในเรื่องของ ซิกเซนส์หรือลางสังหรณ์ เกิดขึ้น เรื่องการงาน นะครับ ตัวเจ้าของดวงชะตาก็ถือว่า จับงานสองอย่างสองด้าน นะครับ เขาบอกว่าเพราะในมือถือเหยือกน้ำสองอันนะครับ ก็ถือว่าดีถ้าคิดจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนงานก็แน่นอนอ่ะเดี๋ยวตุลาได้ นะตอนนี้ทำไปก่อน นะหรือการงานตรงนี้ก็จะเริ่มดีขึ้น เกิดขึ้น ถ้าไปเสริมนะครับเสริมพวกของสวยๆงามๆเกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำก็ได้ นะครับ แล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องเสื้อผ้าก็ได้เครื่องประดับก็ได้ นะครับแล้วมันจะโอเคเกิดขึ้น นะครับ แต่ถ้าคนโสดอยู่นะครับ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะมาเลือก นะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของ คู่ครองเข้ามาพร้อมกันสองคน เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นคนทางซ้ายกับคนทางขวา นะครับก็ ค่อยๆเลือกไปเกิดขึ้นแต่ดีทั้งคู่เกิดขึ้น ภาพของเรื่องของครอบครัว พ่อแม่ ปู่ย่าตายายนะครับ เป็นเรื่องของการมีความสุข เกิดขึ้น นะครับหรือครอบครัวมีความสุข จะมีเกณฑ์จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้าน เรื่องที่ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ เกิดขึ้น นะครับ ถ้าถามว่าทำแล้วดีไหม ไปกู้บ้านดีไหม ผมก็บอกว่าดีแล้วก็จะส่งหมดด้วยนะหรือไปปลูกบ้านดีไหม ไปปลูกบ้านดีครับ แล้วก็ มีโชคมีลาภด้วยนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ ให้คุณกับเจ้าของดวงชะตา เกิดขึ้น นะ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปดูบ้านสำเร็จรูปก็ไม่เกิน3เดือน นะครับอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของกันยาตุลาพฤศจิกา ประมาณนี้เกิดขึ้น นะ อาจจะเป็นคอนโดเป็นบ้านนะครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จครอบครัวอบอุ่น นะครับ ท้ายที่สุดบทสรุป นะครับให้ระวังในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้น นะครับ สุขภาพตรงนี้นะครับให้ระวังเรื่องของโรคหัวใจ โรคความดันโรคสายตา เกิดขึ้น แล้วก็อย่าไปพวกงานศพ นะ มัน จะเจอลมเพลมพัด ทำให้มีปัญหาเรื่องกระดูก มีปัญหาเรื่องเข่ามีปัญหาเรื่องหลัง เกิดขึ้น นะครับเพราะว่า เจ้าของดวงชะตาเนี่ยนะครับ มันเหมือนทำนองว่าให้ระวัง มันจะโดนพวกของลอยมานะครับอย่างเช่นไปงานอวมงคลไม่ค่อยดีเช่นงานศพอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปสวดไม่มีปัญหาอย่าไปงานเผา เกิดขึ้นนะครับ แล้วมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโดนของ ถ้าถามว่าโดนของจะมีเกณฑ์ทำอะไรไหมก็คือ ให้หลวงพ่อเนี่ยรดน้ำมนต์ซะ ถ้าเราไปหาหมอปกติแล้วไม่หายนะก็ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์กินน้ำมนต์ นะ แล้วของมันก็จะออกจากตัวนะครับประมาณนี้เกิดขึ้น นะให้ระวังนิดนึงในเรื่องของ ของ นะครับลมเพลมพัดหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ก็ให้ห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุ้มครอง เช่นหลวงปู่โตหลวงปู่ทวด นะครับ พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับก็อาราธนาท่านไว้นะครับก็จะป้องกันพยันอันตรายต่างๆได้นะครับแล้วก็สวดมนต์ขอพรด้วยคาถาเงินล้านคาถาพระพุทธเจ้าปัจเจกพระพุทธเจ้า เช่นพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหม ให้สวดเกินอายุเลยนะครับแล้วจะเสริมทางด้านเรื่องการเงินการทองของเจ้าของดวงชะตา ถ้าทำบุญอะไรก็จบ ด้วยคาถาเสริมทรัพย์ พุทธมะอะอุเนี่ยทำบุญก็จบด้วยคาถาตรงนี้แล้วการเงินจะเพิ่มโพกพูน กับข้าวก็จะเพิ่มพูน ผู้ใหญ่ก็จะมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเจือจุน เกิดขึ้น นะ ก็ถือว่า เราได้พูดกันจบแล้วนะครับของคนเกิดวันเสาร์เดือนสิงหา ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะครับโทรเข้ามา มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาท 089-963-8635 หรือ ID Line TUM 4296 ตั้ม4296 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตั้ม ด้วยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพนะครับเผื่อจะเป็นค่าครู นะก็ ลากันด้วยเพียงเท่านี้ด้วยไพ่78 ประตู นะครับของคนที่เกิดวันเสาร์ นะครับ สวัสดีครับ